คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆครับโดยกรมพัฒนาชุมชนนะครับได้จัดโครงการประกวดผ้าลายพระราชทานให้ประชาชนได้ออกแบบลวดลายของตัวเองนะครับสร้างเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นก็หวังที่จะนำรายได้กลับเข้าสู่ชุมชนต่อไปครับ โครงการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาระดับภูมิภาคซึ่งจัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนหวังสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่พระองค์มีแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกนำรายได้กลับสู่ชุมชนส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัย และทรงพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาให้ไว้ณบ้านนาว่าจังหวัดนครพนม เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามเอกลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังได้ส่งออกแบบเว้นช่องว่างให้ประชาชนได้ร่วมถักลวดลายของตนเองลงในช่องว่างเป็นการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับแต่ละท้องถิ่น โดยลายขิดล้อมรอบตัว เอส หมายถึงความจงรักภักดีที่ชาวไทยมีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ ลายเชิงผ้ารูปหัวใจหมายถึงความรักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบต่อชาวไทย ลาย เอส ประกอบกับลายขิดที่เชิงผ้าหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงปรารถนาให้คนไทยอยู่ดีมีสุข และลายต้นสนที่เชิงผ้าหมายถึงพระดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการฟื้นฟูประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาผ้าไทยของโครงการศิลปาชีพให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป